มาดูท่าแรกนะคะท่าบูม ให้เด็กๆเนี่ยเอามือข้างใดข้างหนึ่ง แนบไปที่หน้าอกตีไปหนึ่งที่ไม่ต้องแรงนะคะเบาๆพอแต่เจ็บเนาะต่อไปท่า snap ให้ดีดนิ้วหนึ่งครั้ง ต่อไปท่า clap คือการตบมือ ใช่แล้วค่ะอ่ะทบทวนอีกทีนึงสามท่าเองทำได้หรือเปล่าเอ่ย Boom snap และ clap อีกรอบหนึ่งค่ะ Boom snap clap ทีนี้เด็กๆเดี๋ยวสามท่านี้ให้เด็กๆทำวนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อความชำนาญเด็กๆจะได้ชินกับ 3 ท่านี้นะคะอ่ะเตรียมตัว 1 2 3 Boom snap clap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  อีกทีค่ะ Boom snap clap อ่ะ Boom snap clap ทีนี้เดี๋ยวคุณครูเบนเนี่ยจะลองเร่งจังหวะให้มันเร็วขึ้น ไม่รู้ว่าเด็กๆจะทำได้หรือเปล่านะคะ ลองดูนะ 1 2 3 ไป Boom snap clap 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 อีกทีค่ะ Boom snap clap Boom snap clap สุดท้าย Boom snap clap โอ้โห ทำได้กันหรือเปล่าเอ่ย